เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกมาตั้งแต่4 เดือนนี่เป็นห่วงลูกค่ะ
ลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่โรงเรียน ค่ะ
อ่ะแล้วคือแฟนพี่อยู่ไหน
แฟนเลิกกันตั้งแต่4 เดือนแล้วค่ะ
สี่
สาวคนนี้ครับ เป็นสาวไทยใหญ่เนาะ
ค่ะ
แกไปสมัครงานแล้วก็ไม่มีใครรับเลยแกก็เครียด
อ๋อ
อา
เงินก็เริ่มจะหมดงานก็ไม่มี
อืม
ก็เลยไปซัดเหล้าเมาได้ที่ไปเดินแถวนิมมานโอ้ยคนก็กลัวรถจะชนน่ะเดี๋ยวตอนที่ไปห้ามไปปรามไปเตือนสติแกเป็นยังไงลองไปดูฮะ
อืม
โอ้ยนี่ครับคุณผู้ชมครับน่าสงสารเธอนะ ถ้าไม่รู้เรื่องราวอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไปทำแบบนั้นทำไมไปกรี๊ดลั่นเมาขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ชีวิตคนเรานะ
อืม
มันมีอะไรที่เจอมาไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เนี่ยมีทั้งพลเมืองดีที่เป็นชาวไทยมีทั้งชาวต่างชาติเขาช่วยกันครับ เพราะเธอคนนี้เนี่ยเดินโวยวายกลางถนนนิมมานเหมินนะรถเยอะอยู่แล้วอะนะที่เมืองเชียงใหม่จนเกือบจะถูกรถชนก็เลยต้องเอาตัวมานั่งสงบสติอารมณ์ก่อนริมทางเท้า หญิงสาวคนนี้ร้องไห้สะอึกสะอื้นพูดจาไม่ได้ศัพท์พลเมืองดีก็เลยโทรบอกตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศก็มาตรวจสอบและให้การช่วยเหลือ ทีนี้พอจะล้างหน้าล้างตาเสร็จสับเรียบร้อยก็ถามไถ่กันหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมเมาแล้วเป็นแบบนี้
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
เธอคนนี้เป็นชาวไทยใหญ่
ตั้งแต่4 เดือน
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถูกสามีทิ้งไปแล้วไปมีเมียใหม่นานกว่า4 เดือนละ เธอต้องเลี้ยงลูกตามลำพังคนเดียว ก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนสมัครงานในเมืองเชียงใหม่เลย
ลูกอยู่โรงเรียน
ไม่มีร้านค้าหรือว่าในจ้างคนไหนรับทำงานเลยฮะ
แล้วคือแฟนพี่อยู่
ค่ะ
เธอเครียดมากเธอก็เลยแวะกินเหล้าที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
ไหน 4เดือนแล้ว
ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุหรอก ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกที่โรงเรียนนะคุณเอ้ย
อืม
นะ เนี่ยแล้วก็ถูกครูบอกว่า คุณแม่คุณแม่ยังรับลูกไปไม่ได้นะคุณแม่เมาอ่ะ เอ้าแล้วยังไงอ่ะลูกฉันอ่ะแกก็เลยเตลิดจิตใจเตลิดเลยฮะตัดสินใจเลย หวังใจรถชนเพื่อหนีปัญหา
อ๋อ
อืม
โอ้เมาแล้วไง
คิดสั้นแล้วนี่
เอาลองฟังเธอหน่อยครับ
นี่เป็นห่วงลูกค่ะ
ลูกอยู่ไหน
ลูกอยู่โรงเรียนสวนดอกค่ะ
อ่ะแล้วคือแฟนพี่อยู่ไหน
แฟนเลิกกันตั้งแต่4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล้วแล้วตอนนี้มาโวยวายเพราะอะไร โวยวายเพราะอะไร
พ่อไม่เคยกินเหล้า
ฮะตอนนี้มาโวยวายทำไมเนี่ย
พ่อไม่เคยกินเหล้าค่ะมาสมัครงานก็เลยกินเหล้าอ่ะ
ไม่เคยกินเหล้า
อืม
ตั้งใจมาสมัครงานตอนเช้าคุณจะไปส่งลูกอะนะไปโรงเรียนแล้วก็ตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนสมัครงานพอตกเย็นน่ะงานมันไม่ได้ก็เลยซัดเหล้าไปแล้วก็ทีนี้ก็คือจะไปรับลูกครูก็ไม่ให้ลูกออกมาเครียดไปกันใหญ่เลยเนี่ย ก็เลยเนี่ยฮะเมาเหล้าแล้วก็แออยู่กลางถนนแบบนี้ ตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักให้แกแบบเรียกสติกลับคืนมาให้ส่างเมาแล้วก็ค่อยประสานให้ญาติมารับตัว ตำรวจไม่เอาเรื่องนะตำรวจไม่ดำเนินคดีนะฮะ คือยังไงก็รบกวนพี่ตำรวจหน่อยเนาะถ้าประสานญาติได้แล้วน่าจะพาเธอกลับบ้านพร้อมกับลูกเธอ เพราะเธอบอกว่าเธอเลิกกับผัวได้ประมาณ4 เดือนแล้วผัวไปเอาเมียใหม่แล้วอะ
ค่ะไม่เคยกินเหล้าก็เลยเมาด้วยแหละ
น่าเห็นใจนะ
แล้วก็อย่าไปกินเหล้าอีกเพราะว่ากินแล้วนี่ขาดสติแบบนี้พรั่งพรูออกมาในใจคิดอะไรพูดมาหมดเลยนะ
อืม ค่ะ
เนาะ
คะ
อืม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม